HORO BRIEF สรุปดวง10 นาทีกับอาจารย์มุก
แม่เจ้าพูดก่อนได้ไหม สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นคิวของลัคนาราศี
โอ้ สิงห์ ลัคนาราศีสิงห์
ค่ะเรามาเริ่มกันด้วยที่การงานค่ะอาจารย์มุก
โอเคแต่อยากทักทายจังเลยอ่ะสิงห์ สบายดีกันใช่ไหมคะทุกคน
ทำไมคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่างานคือเหนื่อยมาก
อืม
เหนื่อยมากจริงแต่ว่าในร้ายมีดีในดีมี
ร้าย
คือราหูไปเข้ากัมมะ ราหูเป็นปัตตนิด้วย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่
ค่ะ
จะป่วนๆหน่อยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วทุกอย่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะในเรื่องของการงานชีวิตคนสิงห์ก็คือเรื่องงานมันจะผันผวนเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะผันผวนเรื่อง partner ไม่ว่าจะผันผวนเรื่องเปลี่ยนงาน ไม่ว่าจะผันผวนเรื่องแบบงานเพิ่มมากขึ้น งานล้นมือหรือ
หรือการเปลี่ยนแปลงวุ่นวายเยอะในเรื่องของการงาน
ค่ะ
ใช่มันก็จะเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพราะมันเป็นนิดด้วยไงราหูเป็นนิดด้วยแล้วมันมาเข้างานใช่ไหมคะ พอเสร็จปุ๊บ มาเดือนนี้เลยเดือนนี้งานก็ยังยุ่งอยู่ เหนื่อยอยู่นี้ละกันก็ยังเกิดความผันผวนอยู่จริงๆตั้งแต่เดือนที่แล้วคือขัดแย้งเยอะมากเพราะว่าดาวพุธมันก็ไปเจอคู่ศัตรูที่ตำแหน่งกรรมะด้วยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็ต้องอดทนกันไปก่อน
เดือนนี้เป็นอยู่แต่อาจจะดีขึ้นเพราะว่าดาวพุธอะย้ายออกมาจากตำแหน่งกัมมะเมื่อวันที่2กรกฎาคมนั่นเอง
อ๋ อ อืม
นั่นคือแปลว่าจากที่แบบ
ผันผวนมาก
ผันผวนมากขัดแย้งเยอะแล้วก็แบบมีในเรื่องของ การเงินที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยคล่องแต่ว่าเดือนกรกฎาคมก็จะเริ่มดีขึ้น
แล้วการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่บอกเกริ่นมาเมื่อกี้เลยค่ะการเงินน่ะมันดูดาวพุธใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมันมาดูดาวพุธเนี่ยดาวพุธมันอยู่ในตำแหน่งลาภะแล้วก็กระดุมพระ เมื่อการดาวการเงินมันย้ายวันที่2กรกฎาคมย้ายมาในตำแหน่งลาภะเป็นเกษตรเจอดาวอาทิตย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยแหละค่ะเป็นช่วงที่คุณจะได้เงิน แน่นอนเป็นช่วงที่เงินเข้าไปเลยจนถึง20กรกฎาคมช่วงนี้คุณต้องแบบรีบกอบโกยรีบดีลรีบปิดรีบได้
กอบโกย
รีบสรุปให้จบอย่างเงี้ยทุกอย่างก็คือเป็นจังหวะของคุณพอดี
ค่ะ
จากที่แบบปัญหามีปัญหาเยอะๆคราวนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบเงินเริ่มเข้ามาบ้างละถึงเวลาที่มันจะได้รับการแบบ หมุนเวียนของเงินที่ดีละอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ แล้วความรักล่ะคะอาจารย์มุก
คือความรักอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบอย่างที่บอกอ่ะว่าดาวราหูอ่ะ มันคือต้องปัตตานีใช่ไหมแล้วมันไปอยู่ที่กัมมะมานานคราวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่หรือไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน partner คือคุณก็จะเจอแหละบอกงี้ก่อนละกันนะคุณก็จะเจอจากการทำงานบ้างเจอจากอะไรอย่างนี้บ้างเปลี่ยนแปลงบ่อยๆบ้างอะไรเงี้ยแต่มันดันเป็นนิดไง
ค่ะอ่าอ่า
นิดมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเงี้ยมัน
อืมอ่อนกำลัง
เรื่องตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนที่แล้วมันเป็นอะไรที่ขัดแย้งมีปัญหากันแต่ว่าพอกลางเดือนมาก็จะดีขึ้น
อืม ค่ะ
ใช่
สุขภาพเหรอคะสุขภาพ
คือมันจะมีอยู่ช่วงหลัง 20 กรกฎาคม
ค่ะ
คือดาวมันไปตกวินาศเดียวเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องของสายตา เรื่องของจิตตกอะจิตตกคิดมากฟุ้งซ่าน สุขภาพหลักๆอะคืออาจจะต้องนอนให้พอกินอาหารให้ครบ5หมู่ดูแลตัวเองเยอะๆพยายามอย่าคิดอะไรไปก่อนอย่าเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องบอกชาวราศีสิงห์เลยนะคะลัคนาราศีสิงห์เลยว่าให้เป็นห่วงดูแลสุขภาพตัวเอง และถ้าเกิดคิดมากจริงๆมันทำอะไรไม่ได้คุณไปปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมเลย
อืม
เพราะว่ามันคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นสิงห์
อื ม
ใช่
โถ
คือทางบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็พอช่วยได้บ้างแต่เรื่องการดูแลสภาพจิตใจอ่ะเราต้องจัดการเอง
ค่ะสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าสภาพจิตใจดีสภาพสุขภาพร่างกายก็จะดีไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เพราะหลังจากที่ดาวทุกดวงมันอยู่ที่วีนาสักพักเดี๋ยวมันจะเข้ามา อยู่ในตำแหน่งตนุแล้วคุณจะดีขึ้น
อีกนิดเดียวอดทนนิดนึงนะคะ
ทนหน่อยอีกนิดเดียวทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นค่ะ
เสริมดวงอะไรยังไงได้บ้างคะอาจารย์มุก
จริงๆแล้วหลักๆเลยอ่ะแนะนำลัคนาราศีสิงห์ให้ไปปฏิบัติธรรม ถือศีลนั่งสมาธิสมมติว่าคุณจะไม่ไปปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมไม่เป็นไรนะคะคุณก็ทุกเย็นเริ่มจากสวดมนต์ก่อนก็ได้สำหรับคนที่ไม่คุ้นชิน หรือทำให้มีสมาธิสักเล็กน้อยสัก1นาที2นาที3นาทีเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้ความฟุ้งซ่านของคุณหรือความคิดมากหรือความกังวลน้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถือศีลนั่งสมาธิก็อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ค่ะ
มันจะมีช่วงที่เขาต้องระวังที่ลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังพิเศษก็คือช่วงของ17กรกฎาคม
ยังไงคะ
อยู่สักประมาณ10วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องระวังเรื่องเอกสารข้อพิพาทการเจรจาหลายๆอย่างเรื่องงานเรื่องคนคือต้องระวัง
ก็ให้รอบคอบไว้ดีที่สุด
ใช่ค่ะใช่ใช่เอาง่ายๆเลยก็คืออาจจะต้องแบบเย็นๆแล้วก็มีสติ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษดูในช่วงเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสรุปก็คือการงาน
สิ่งนี้รวมสรุปทีเดียวเลยได้ไหม ให้ มีสติในทุกๆอย่างเลยค่ะ
อืม
แล้วคุณจะดีมีเรื่องเงินเนี่ยแหละที่คุณปังที่สุดในช่วงกรกฎานอกนั้นเนี่ยคุณต้อง
อ่า อดทนนิดนึง
อดทนนิดนึงอย่าคิดมากทุกอย่างจะผ่านไปได้และแก้ไขไปได้นะคะ
ค่ะสุดท้ายก็ขอให้ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะมีความสุขร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จนะคะคิดอะไรก็สมปรารถนานะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งให้เราด้วยนะ
ใช่ค่ะเรามา ดูข่าวดีของชาวสิงห์กันเดือนอื่น
ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เสร็จแล้ว
เซตนะ เซต สะพร้อม เซตสิเซตบอกว่าเซตแล้วยังหลุดอีก เซต 3 2 action
<laughs>